มาหน่อยครับมาฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อบอสก็สอบก็มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยฮอดงานแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้เรียนอยู่บ้านอหย่างก่อน
บ้านนะอำเภอไม่ยังก่อน
อำเภอเมียงจันทน์ค่ะ
โรงเรียนวรคุณ
วรกุลบ้านอหย่างบุขาห่างจากบ้านเก็บง่าบางเขาเล่นบางหนึ่งน่ะสามกิโลค่ะ
ห่างจากวัดตากระแพงประมาณสิบหกโล
เอาห่างจากบ้านจับเก็บง่าเขามาเล่าบางไหนนี่แหมสามกิโลแหม
บ้านไฮน่านั่นบอก
เออ
บ้านไฮนานะ
เออ
บ้านขี้ควายไหนลงนะ
นั่นแหละสาม
เพิ่นกลับมาเบิ่งคือเก่าหลักค่ะเฮาหมอลำดัง
สามกิโล มาเด้อพี่น้องมาเด้อไปกำลังใจนะคะ มีซอสด้วยนะคะ
มาเบิ่งมื้อนี้เฮาก็ได้บุญพร้อม
ก็จะได้บุญ
หาสร้างกับหากับ
โอ้หาเงินสร้างกำแพง รอดอมีแต่ผู้สวย
เอาบ่มีผู้รอๆเลยติ
ๆบ่มีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิง
ผู้ชายก็มี
นี่อยู่ที่จวง
ก็ไปเห็นอยู่ใส่
กูคือบ่เห็นกูก็เห็นอยู่ทางเข้านะ
ผู้ชาย ก็จะไปหาแต่ผู้หญิงเจ้าเนาะ
มากินไหม
ก็เดี๋ยวเถอะอันนี้เขาอีโมดกำลังหาลง
เจ้าก็หาแต่ผู้หญิง
ปิ้งข้อไก่ไปแต่แสบเนาะ
ปิ้งละสี่สิบบาท ไม้กระดานไม่ได้หลายไม่กระดาษ
บ่กิน ไม่กระดาษไม่อยู่ค่ะ ว่าไม่กระดาษนี่อย่างเงี้ย
ไก่ย่างอร่อยที่สุดเลยจ้า
ไม่ถามข่าวลูกก็ได้ลูกกินข้าวไป อ๋อแต่งหน้าแล้วครับ
แมนครับดีครับ
สวัสดีครับกินข้าวไปครับลูก
กินแล้วครับ
กินกับหยัง
กินผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
เขาเซเว่นครับ
เขาเซเว่น น่าจะเป็นเลขเกียรติเหรอ
เกือบชั่วมือ
ก็มาถอดเสียออกก่อนงั้นถอดเสียมันบ่นั่นติมันบ่ขูดหน้า
บอครับ ถอดระว่างเอา
หา หาซื้อเสื้อกล้ามสีดำมาไว้ยามมันแต่งหน้ามันจังอันนั้นแม่ลูกมันเฮาจังอั่นถอดง่ายเฮาเฮ็ดทรงผมแล้วจังซี่นะมันเป็นเสื้อใส่ทางในแล้วเฮาสามารถใส่ร้องเพลง ใส่ทับเสื้อร้องเพลงได้จังซี่นะใส่ข้างในแล้วใส่เสื้อร้องเพลงทับได้โอ้ยเว้าผิด โอ้ยสิวเบานี่ก็น่านออกแท้อยู่หูดัง
มันนั่นแต่มันเกิดอยู่ดังมันลงยากยาก
<laughs> ม่วนบ่เล่นน้ำมื้อเช้า
มื้อเช้าไปเล่นครับเล่นเมื่อวาน
เอาติ
ครับ
เอารูปเก่าแต่สั่นเขาโพสต์
รูปเมื่อวานนี้ครับ
รูปเมื่อวานนี่แต่มื้อเช้าบ่ได้ไปเล่น
แม่น
อาบน้ำใส่บัดนี้
อาบน้ำมื้อเช้าป่ะครับ มื้อเช้าอาบมันจะเป็นร้านค้าเพิ่นแล้วก็มีห้องน้ำ
โอ้อยู่ทางหลังเวทีเฮานั่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ อาบแล้วก็นอนมาฮอดพี่จักโมงครับ
อะไรครับ
มาฮอดพี่จักโมงครับ
มาฮอดพี่บ่ายโมงครับ
บ่ครับ
บ่ายโมงแล้วเขาไปนอนหอประชุมเพิ่นเปิดแอร์ให้ดีดี
บ่เบิดคือได้นอนห้องแอร์คักแท้เฉพาะมันขาวออกขาวออกแล้วแหมบ่ได้นอนห้องแอร์มันเกลี้ยงออก
ครับ คนหลายหลายเด้แม่ คนหลายครับ
อากะสิเป็น กะสิไทเฮาเบิดวงตัวลูกนอนมันบ่
แม่น
นอนหลับดีอยู่ตัว
หนาว มันบ่ได้เอาผ้าห่มไปนำ
<laughs> มันบ่ค่อยแดดมื้อนี้มันบ่ค่อยแดดนำล่ะ
แม่น
เดี๋ยวแต่งหน้าซะ ฟ้าวๆหาพ่อพาไลฟ์สด
ครับ
ให้เบิ่งน้องแพรวาก่อนพุ่น เอาแต่งหน้าเองติลูก ป้าดคือสิเก่งคักแท้บาดนี้
ต้องเฮ็ดเองเป็นแน่
ปาดที่โทที่โทที่โท บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิ้วอยู่
กำลังใส่สมาธิ
หัดไปหัดไปตัวไปสิได้เก่งนั่น แต่ฝนตกห้ามเฮาแต่นั่น
ยังวะ
แทบแทบแล้วแทบแทบแล้ว
ฝาฝาปิดเลย
อืมแทบแทบแล้ว
ว่ากวางดากเป็นไงล่ะ
เอ้า อันนั้นน้องแพ้มาอันนี้น้อง
แพ้แพ้
แพ้ผ่า
น้องแพ้แพ้
แพ้บ่ใส่
โอ้ยแม่มาใส่
<laughs>